The Hero คนต้นแบบ
คือว่ามันตึกมันใหญ่ไงคะมันเป็น complex ที่ใหญ่มากแล้วจริงๆโปรเจกต์ตอนนั้นก็คือต้องจะมีพลาซ่าแล้วก็จะ มีโรงแรมด้วย แล้วก็มีตึกสูงอีกตอน plan ตอนแรกเลยนะคะ แต่พอตอนหลังนี่เขาก็มาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนผู้ ถือหุ้นใหม่อะไรก็ โปรเจกต์ก็เปลี่ยนแปลงไปจริงๆ แรกเริ่มเลยคือเป็น complex ที่ใหญ่มาก นอกจากพลาซ่าเฟส1เฟส2แล้วก็มีโรงแรมด้วย แล้วก็มีตึกสูงด้วย แล้วเพราะฉะนั้นก็ เยอะมากแล้วก็แบบ ปัญหางานระบบอะค่ะ เพราะเรานั้นเราพอได้ผมเป็นผู้จัดการธุรการกับผู้อำนวยการศูนย์แล้วเนี่ยงานระบบทุกอย่างเราก็ต้องดูแลด้วย แล้วก็แต่เราก็มีลูกน้องอะไรอย่างนี้นะคะ มีดูแลทั้งหมดอีก 3 ฝ่าย คือฝ่าย operation ฝ่ายงานระบบ แล้วก็ฝ่าย promotion ที่ต้องดูแลตอนนั้น แต่ว่า ปัญหาเนี่ยคือมันมีเรื่องงานระบบเยอะมากที่ต้องลงไปดูแล้วเราเป็นผู้หญิงอะ หมายถึงว่างานระบบมันควรจะเป็นพวกผู้ชายดูมากกว่ามั้งคะ MEPS ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกล ระบบสุขาภิบาล อะไรพวกเนี้ย เราต้องใช่ค่ะเราต้องดูตรงนี้ด้วย แต่เพอเรามี Chief Engineer ที่ under เราอีกคนหนึ่งที่จะต้องคอยรายงานเรา แต่เวลามีปัญหาแล้วมันจะมาถึงเราไงเราก็ต้องลงไปดู ปัญหาตอนนั้นก็แล้วก็เราก็ต้องดูแลเรื่องการบริการร้านค้าด้วย ว่าร้านค้าทั้งหมดบางทีเขาเข้ามา ตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงแบบเบิบอะไรเงี้ย เราต้องเป็นคนดูแล้วต้องอนุมัติตรงนี้หมดแต่ละร้านค้าอะไรเงี้ย ดูร้านค้าตอนนั้น 350 ล้านมั้งคะตอนที่เปิดใหม่ๆ มีผู้ใหญ่มาติดต่อนะคะว่าอยากให้เรา ไปช่วยงาน พอดีท่านทูตนิสัยเวชชาชีวะ ท่านเกษียณ มาจากท่านทูตอะค่ะ แล้วท่านก็มาได้รับตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารของโรงแรมอโนมาสวิสโฮเทลตอนนั้นเป็น chain สวิสโฮเทลนะคะ ตอนที่พี่ตุ้มอยู่ ท่านก็หาผู้ช่วยก็คือเป็นผู้ช่วยประธานกรรมการเนี่ยค่ะ แล้วก็ พอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือเป็นน้องชายท่านนะคะ อาจารย์ประพันธ์พงษ์เวชชาชีวะ ท่าน มาขอเราว่าเนี่ยช่วยเป็นผู้ช่วยพี่ชายท่านหน่อยได้ไหมท่านเพิ่ง เหมือนว่า กลับมาจากเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ท่านก็เกษียณจากท่านทูตมาอะไรอย่างนี้แต่ว่า ทาง owner ของโรงแรมก็ไป ติดต่อท่านให้มาเป็นประธานบริหารโรงแรม แล้วก็นอกจากตอนนั้นคือช่วยท่านแต่งตัวโรงแรมแล้วคือมีท่านยังมีตำแหน่งในที่อื่นด้วยหลายองค์กรมาก เราก็ต้องช่วยทุกที่เลยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่เป็นประสานงานทุกที่เลยตอนนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เราทำงาน operation มาเยอะแล้วนะตึก World Trade เราเหนื่อยมากเลยอะไรอย่างนี้มาเป็นผู้ช่วยก็ดีเหมือนกันนะและอีกอย่างหนึ่งคือท่านแบบ ท่านก็อีกระดับหนึ่งอะนะเราก็อยากจะแบบ ได้ใกล้ชิดท่านแล้วก็จะได้ซึมซับ connection ต่างๆของท่าน เพราะว่าคือระดับเอกอัครราชทูตแล้วท่านก็เป็นทูตมาตั้ง14ประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีคุณลุงพี่ตุ้มก็เป็นท่านทูตแล้วคุณลุงกับท่านทูตนิสัยเนี่ยก็คือรู้จักกันอะไรเงี้ยคุณลุงพี่ก็เลยแนะนำว่าท่านอะ ทำงานกับท่านอะโอเคนะอะไรเงี้ยเราก็จะได้อะไรเยอะ connection ท่านมากมายก่ายกองอะไรเงี้ย ก็เลยคุณลุงก็เลยบอกไปเถอะไปทำงานกับท่านแล้วก็เลยตัดสินใจ ไปเป็นผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารของโรงแรมอโนมาสวิสโฮเทลแต่ว่า เราก็ต้องประสานงานทุกที่ที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยค่ะ ก็ตอนนั้นก็เป็นผู้ช่วยท่านอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีนะคะพอดี owner ของโรงแรมเห็นว่าแบบ คงจะด้วยบุคลิกลักษณะของเราหรืออะไรเงี้ยเราเป็นคนแบบกันเองแล้วก็มนุษยสัมพันธ์อะไรดีอย่างเงี้ยก็มาขอเราว่าให้ช่วยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์อีกตำแหน่งได้ไหมที่โรงแรมเนี่ยค่ะ แล้วก็คือควบ2ตำแหน่งอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกเอ้ยเราไม่มีประสบการณ์ด้านประชาสัมพันธ์เลยนะอะไรอย่างงี้เรายังไม่มี connection เรื่อง media นักข่าวอะไรอย่างงี้เลยเขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกว่าหมายถึงว่า อยากให้เรา present ตัวเราเองเหมือนเป็นโลโก้ของโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ค่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ทำได้เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า feedback ที่ ลูกค้าหรือคนที่เกี่ยวข้องที่ดีลด้วยอะไรเงี้ย เขาชอบไปคุยกับ owner ว่าแบบเราแบบว่าเป็นกันเองดีแล้วก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็ ขออะไรก็มักจะได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นว่าเราคงทำประชาสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ยหมายความว่า เรายืดหยุ่นแล้วเราก็แบบ nice กับคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ทีนี้เราก็แบบเป็นคนขี้เกรงใจคนอะไรเงี้ยบางทีเวลาผู้ใหญ่ขออะไรเงี้ยเราก็พูดไม่ค่อยออก เพราะปกติพี่จะเป็นคนเฉยๆเงียบๆแล้วก็ขี้เกรงใจคนไม่กล้าจะแบบ ปฏิเสธคนหรือทำให้คนเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่า ไม่ชอบทำอะไรให้คนที่แบบรู้สึกไม่ดีเลยกับเราแล้ว รู้สึกว่าเขาให้โอกาสเรานะอะไรทั้งที่เราบอกแล้วว่าเราไม่แน่ใจว่าเราทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามีความเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้ ก็เราก็เลยตอบตกลงไป ก็เลยตอนนั้นก็เลยทำ2ตำแหน่งอะค่ะค่ะ พอตอนหลังพอเราเข้ามาในวงการประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ย มันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น คืออย่างเดิมสมัยก่อนเราก็ทำงานอยู่เบื้องหลังใช่ไหมเป็นผู้ช่วยท่านก็อยู่เบื้องหลัง หรือ World Trade นั่นก็เป็นงาน operation อะไรเงี้ยที่ไม่ได้เกี่ยวกับโซเชียลไม่ได้เกี่ยวกับ สังคมมากนักอะไรเงี้ย ก็พอมาทำประชาสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาตัวเองออกมาไงคะพอเอาตัวเองออกมาปุ๊บคนรู้จักเรามากขึ้นในสื่อในเสื่อแล้วเราก็จัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ พอคนรู้จักมากขึ้นตอนนี้ก็ ข่าวก็เยอะตอนนั้นข่าวเยอะมากที่เราจัดงานอะไรเงี้ยมันก็มีคนแบบมาติดต่อแบบอยากดึงตัวเราไปทำงาน PR โรงแรมนู่นโรงแรมนี่ตอนนั้นก็มี โรงแรม5ดาวแบบ 3-4 โรงแรมมั้งคะมาติดต่อว่าเนี่ยสนใจ จะเปลี่ยนงานไหมอะไรเงี้ยอยากได้ตัวอะไรเงี้ย แต่พอตอนหลังคือท่านทูตพอเราอยู่กับท่านแล้วเหมือนพ่อเราอะเพราะว่าท่านก็แบบ คือเข้ากันได้ดีอะทำงานด้วยกันได้ดีมากแล้วก็เราก็อยู่กับท่านแล้วเราก็สบายใจแล้วก็อบอุ่นแล้วก็ ท่านก็แบบ เหมือนลูกสาวท่านอะไรอย่างเงี้ย treat เราเหมือนแบบไม่ได้เหมือนลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จากท่านไม่ลงอะเพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็จะอยู่จนกว่าท่านจะไม่อยู่ดีกว่าอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าเรามีความสุขที่อยู่แต่พอตอนหลังท่านก็แบบว่าเริ่มอายุมากแล้วเพราะว่าท่านเกษียณมาจากท่านทูตก็60แล้วใช่ไหมคะ พอตอนนั้นอยู่กับท่านได้6ปีแล้วท่านก็จะเกือบ70แล้วอะท่านก็เลยบอกว่าท่านอยากพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ยท่านอยาก ออกไปก็เป็นแค่ที่ปรึกษาที่ไหนหรืออะไรเงี้ยไม่อยากมาทำงาน full time แล้วเพราะอายุมากแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเราก็ถามว่าตุ้มจะเอายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่มีโรงแรมมาติดต่อก็จะบอกท่านตลอดนะท่านคงรู้ว่าเราอะมีทางไปแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านเราก็เลยปรึกษาท่านบอกในตอนนี้มีโรงนี้โรงนี้อะไรอย่างเงี้ยท่านคิดว่ายังไง ตอนนั้นก็เลยท่านก็บอกว่าให้เลือกโรงแรมอมรีวอเตอร์เกต แต่เพราะว่าพอดี owner เลยนะคะคือคุณหมอชัยยุทธกรรณสูต เป็นเพื่อนกับท่านทูต อยู่พอดีแล้วก็ แต่ว่าคนตอนที่มาติดต่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ owner นะคะก็เป็นแค่ระดับGM เป็นฝรั่งอะค่ะที่มาติดต่อ ท่านทูตก็เลยบอกว่าครอบครัวนี้ใช้ได้ หมายถึงว่าเป็นครอบครัวที่มีชาติตระกูลแล้วก็ มีพื้นฐานของเป็นความเป็นคนดีมีจิตใจดีอะไรเงี้ยค่ะท่านก็บอกเลือกโรงแรมนี้เถอะอะไรเงี้ย owner ใช้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพื่อนกับท่าน ก็เลย ตกลงมาทำที่อมรีวอเตอร์เกตค่ะ คุณจะทำยังไงที่แบบจะสร้างชื่อเสียงให้แบบติดหูติดตา คนมากที่สุดพอเอ่ยชื่อโรงแรมนี้หรือชื่อองค์กรนี้ปั๊บอ๋อฉันรู้จัก
The Hero คนต้นแบบ